กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกัน ช่องบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เดินทางกันมาถึง อี พี ที่ หกสิบแปด แล้วนะคะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่เพิ่งติดตามกันใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สามารถโทรเบอร์นี้ได้และแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะ วันนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มีมาทั้งหมด เก้า องค์ เก้า รูปเช่นเดิมค่ะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ นี่เลยรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้ แจ้งราคานะคะ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่เจ็ดเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ องค์ที่แปดและองค์ที่เก้าเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะพี่นะ องค์ที่แปดและองค์ที่เก้าเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ เดี๋ยวน้องจะไล่ไปนะคะ อันนี้ องค์ที่หนึ่งค่ะพี่ ตรงฐานค่ะ นี่เลย ด้านบน ด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นพระปิดตานะพี่นะ นี่ พระนะคะน้องจะคลาคลากันมานะคะ ในแต่ละวันนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่สองค่ะ พี่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดตาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเลี่ยมกรอบมาแล้วเลี่ยมกรอบเงินมานะพี่นะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น ปิดตาหลวงปู่โตค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆ เปิดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทค่ะพี่ องค์ที่สอง อี พี ที่ หกสิบแปด นะพี่นะ องค์ที่สอง อี พี ที่ หกสิบแปด มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มมา หกสิบ บาทนะคะพี่ค่าส่ง ถ้าโอนก็ ห้าสิบ บาทนะพี่นะ แต่ปกติแล้วถ้า รับหลายหลายองค์นะคะ ถ้ายอดเป็นพันราคาเขาอัพ เยอะมาก แต่น้องก็คิดแค่ หกสิบ บาทนะพี่นะ แบ่งปันให้พี่ๆนะคะ อันนี้องค์ที่สองนะคะ พี่ปิดตาหลวงปู่โตะ เก่าๆเดิมๆอยู่ในกรอบเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยพี่ นี่ แสงไฟแสงรูปนะคะ แจ้งก่อนนะพี่นะ เวลาน้องถ่ายรูปนะคะ มันใช้แสงใช้ไฟเนาะ สีมันอาจจะสว่างกว่า มันจะเห็นเนื้อชัดกว่านะคะ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามันก็จะเป็นอีก อีกเขาเรียกว่าอะไร อีกเวลหนึ่ง เวลาที่เราถ่ายรูปอันนี้คือเราใช้สปอตไลท์ในการส่องนะคะ แต่ของจริงก็ตามรูปเลยนะพี่ แต่ว่าแสงสีเขาก็จะแตกต่าง เพราะว่าไม่ได้ใช้ไฟส่องถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะคะ ไปกันต่อองค์ที่สามนะคะ พี่เป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะพี่ นี่ ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันแบบนี้นะคะ แปลกๆดี <laughs> พี่ๆท่านใดชอบถูกตาต้องใจนะคะ แปลกมาก แอดไลน์น้องมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะพี่นะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะพี่นะ ราคาคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ ถ้าสนใจแอดไลน์มาที่เบอร์โทรด้านบนนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้เป็นพระปิดตานะพี่นะ พระปิดตา แปลกๆแบบนี้เลยน้องไม่แน่ใจว่ามาจากวัดไหนนะคะ แต่ได้มาแบบนี้นะคะพี่ เก่าๆเดิมๆเห็นแปลกๆ สวยดี เผื่อใครตามหานะพี่นะ เข้ามาเจอช่องน้องโบบารมีพระเครื่อง แอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่สี่นะคะ อี พี ที่หกสิบแปด เป็นเต่าหลวงพ่อเงินค่ะ เต่าหลวงพ่อเงินค่ะ พี่เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ เต่าหลวงพ่อเงินค่ะ ตรงด้านท้องเป็นแบบนี้นะคะ องค์ที่สี่นะพี่นะ อันนี้องค์ที่สี่ อี พี ที่หกสิบแปด พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจพระองค์ไหนดูหมายเลข อี พี แล้วแจ้งหมายเลขพระน้องด้วยนะคะ เพราะว่าน้องจำพระได้ไม่หมดทุกองค์นะพี่นะ นี่เต่าหลวงพ่อเงินนะคะ <coughs> เต่าหลวงพ่อเงินเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะ องค์ที่สี่นะคะ ไปกันต่อองค์ที่ห้าค่ะพี่พระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ตรงซุ้มเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนเหมือนจะเป็นปรกโพ นี่เลยซุ้มสวยๆแบบนี้เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้เลี่ยมกรอบกันน้ำมานะคะ ด้านหลังเป็นเรียบๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ เก่าๆแบบนี้นะคะ ซุ้มแบบนี้น้องให้ดูใกล้ๆค่ะ ไฟมันจะแวบๆนิดนึงนะพี่นะเพราะว่า แสงไฟมันสองดวงอ่าถ้าปิดหนึ่งดวงมันก็จะเป็นอีกนี่เลยไม่แวบละ น้องให้ดูรายละเอียดใกล้ๆเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจของพี่ๆนะคะแสงไฟใน ในกล้องจะขาวนิดนึงนะพี่นะแต่องค์สีจริงจะออกสีน้ำตาลไข่ๆนะคะ เวลาน้องถ่ายรูปนะคะพี่ สี สีจริงนะคะเขาจะออกสีไข่ไข่สีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงแต่เวลาที่อยู่ในกล้องแล้วมันจะเป็นสีขาว อันนี้ไม่ได้ใส่แสงใส่แอปใดๆนะคะพี่เป็นแสงไฟของ ของสปอตไลท์อันเดียวเลยนะพี่นะ ถ้าพี่ๆได้ไปสามารถทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่อันนี้มันแบบ คนละสีเลยอะ โอเค ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะพี่ นี่เลย รูปร่างลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะ โอเค น้องไปไวนิดนึงนะคะ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่เจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะพี่นะ ไปตามหามาสำหรับใครที่เอฟไม่ทัน อี พี ที่ผ่านมานะคะไปตามหามาให้แล้วนะพี่นะ นี่ ด้านหลังนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ตรงฐานนะคะอาจจะแบบเห็นเท่านี้นะพี่ นี่เลย จมูก ถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์มาได้เลยศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะคะ องค์ที่แปดและองค์ที่เก้านะคะพี่เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่เจ็ดที่น้องให้ดูไปนะคะเปิดอยู่ที่เก้าร้อยนะพี่นะอันนี้องค์ที่แปดค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะด้านหลังค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่อ่าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทิมขี่แพะนะพี่นะ ลองให้ดูเนื้อ <coughs> ขอโทษค่ะ นี่เลยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะได้ไปแบบนี้เลยนะด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยพี่เก่าๆด้านหลังเป็นยันและตรงนี้พิมพ์คำว่าหลวงปู่ทิมนะคะแล้วก็มีจีวรหรืออะไรสักอย่างนะคะอยู่ด้านหลัง นี่เลยนะพี่นะ ถ้าสนใจนะคะรีบโทรมาศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะพี่เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะพี่นะองค์นี้นะคะ ไปกันต่อองค์ที่เก้านะคะ พี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะ นี่น้องให้ดูมีด นี่แบบนี้เลยนะคะ พี่เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ ตรงนี้ก็มียันนะคะ ตรงปลายมีด ลงอักขระมาเรียบร้อยเลยนะพี่นะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแบ่งปันกันนะคะพี่ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแบ่งปันกันนะคะ นี่ มียัน เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ ใส่แบบนี้เลย พี่ๆท่านใดชอบหรือต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะพี่นะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ นี่ เก่าๆ เดิมๆแบบนี้ ได้ไปเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ โอ้ย ดู <laughs> ความเก่า วันนี้นะคะ น้องมีมาให้เลือกชมทั้งหมด เก้า องค์ เก้า รูปนะพี่นะ ราคาตามป้ายเลยนะคะ น้องใส่ไว้ให้แล้ว ถ้าสนใจพระองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี แล้วก็หมายเลขพระองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่เจ็ด เปิดอยู่ที่ เก้าร้อย บาท แปด และเก้า เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ วันนี้นะคะ มีมาให้เลือกชมเท่านี้ ฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่อง ถ้าสนใจนี่เลยด้านบนนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ถ้าวันนี้น้องพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ